รู้หรือไม่ว่าผู้หญิงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเอา sheet mask ไปแช่ตู้เย็นครับ แล้วมันผิดด้วย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่เรา sheet mask นะครับไปแช่ตู้เย็นนะครับผลลัพธ์เท่ากับการที่เราไม่ได้ใช้ sheet mask เลย มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมหลายคนจะเข้าใจผิดว่าการเอา sheet mask เนี่ยไปแช่ช่อง freeze หรือช่องเย็นๆใช่ไหมครับเวลาเรามาร์กหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกฟินๆเนาะรู้สึกเย็นๆเนาะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะจุดประสงค์ของการใช้ sheet mask นะครับคือมันเป็นแผ่นกระดาษถูกไหมครับแล้วมันก็จะมีตัวของเซรั่มเราแปะหน้าเข้าไปครับไอตัวของแผ่นมาร์กอันนี้นะครับมันทำให้ผิวหน้าเราอุ่นขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่า occlusion effect นึกภาพตามเหมือนกับใครเคยเข้าคลินิกความงามไหมที่เขาทายาชาแล้วเอาแผ่น wrap มาปิดหน้าเราครับไอ้ตรงนี้แหละมันทำให้ข้างในเนี่ยมันอุ่นขึ้นครับแล้วมันก็ให้ครีมเนี่ยมันซึมเข้าสู่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับเหมือนกับ sheet mask เลยครับดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันต้องอุ่นขึ้น แต่ถ้าเกิด sheet mask เราเย็นนะครับมันจะทำให้รูขุมขนเราปิดหรือผิวเราปิด ดังนั้นเซรั่มเนี่ยมันจะไม่สามารถซึมเข้าไปข้างในได้ครับแล้วมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยแช่ตู้เย็นอยู่นะครับรีบเอาออกมาเลยนะ แต่ไม่ใช่ว่าเอาออกมาแล้วมันโดนความร้อนนะครับถ้ามันโดนความร้อนเกิดอะไรขึ้นอีกรู้ไหมโปรตีนหรือว่าสารสกัดข้างในมันเสียสภาพครับมองภาพตามนะ ถ้าเกิดเราไข่ใบหนึ่งนะ ข้างในมันไข่ดิบใช่ไหมมันจะเป็นใสๆใช่ไหมครับเราไปต้มใช่ไหมจากสีใสๆเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวครับเขาเรียกว่าโปรตีนมันเสียสภาพไปนะครับในตัวของเซรั่มต่างๆนะครับส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันโดนความร้อนมันก็เสียสภาพได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือห้ามเก็บจนมันร้อนจนเกินไปด้วยนะครับก็คือเก็บในอุณหภูมิห้องแล้วก็ห้ามตากแดดแล้วถ้าเกิดใครนะยังมีเพื่อนเอา sheet mask ไปแช่ตู้เย็นอยู่นะครับฝากบอกเขาด้วยนะว่าอย่าทำแบบนั้นเลยมันไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับ